มาซาพี่น้องคะถ้ามาถึงแต่เช้าๆก็สิได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่า เขาปิดค่ะ ถึงบ่ายโมงเขาก็ปิด เพราะว่าสันตะปาปาเนาะค่ะเพิ่นว่าสันตะปาปาท่องเว้าเราบ่สามารถสิเข้าไปได้เนาะค่ะ
Der Papa macht der
อือฮึ
Predigt. Wir können nicht reingehen, ist ja blöd.
เพราะว่าเขาว่าบ่ายโมงเขาก็เริ่มแล้วคนก็เริ่มปิดแล้วคนก็ต้องทยอยออกมาเพราะว่าเขาว่าอันสันตะปาปา คุยเว้าอิหยังเนี่ยค่ะ <laughs> ชมด้านนอกไปก่อนเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็พามาถึงที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะพี่น้องค่ะ งามค่ะงามแต่ว่าคนก็เยอะๆค่ะ พี่น้องคะ แดดก็ดีอากาศก็ดีแจ้งว่าไปไสบุพ่อใหญ่ยังไปทางใดบุ <laughs> บูวิไลกับพ่อใหญ่ว่าสิไปเข้าไปทางในเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่หังว่า มีเวลาแค่1ชั่วโมงนะคะมีเวลาแค่1ชั่วโมงเพื่อที่จะ เดินแต่เวลามันไม่พอเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็เลยว่ามา เบิ่งรอบๆนี้ไปก่อนแล้วค่อยปั่นจักรยานไปทางอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ <laughs> ตรงที่วิไลอยากถ่ายพระเยซูนะคะพี่น้องค่ะแต่มันหังติดว่ามันถ่ายบ่ได้ <laughs> มันติดว่ามันถ่ายบ่ได้พ่อใหญ่เลยว่าให้เขาหนีไปซะก่อนจังถ่ายเพราะว่าเขามีการถ่ายทำอยู่นะคะเขามีการถ่ายหยังอยู่ป่านนี้ เขามีการ ทางโทรทัศน์ล่ะเพิ่นเว้าเรื่องพระสันตะปาปาเว้าเรื่องหยังนี่ล่ะค่ะก็เลยบ่อยากถ่ายก็เลยบ่อยากนั่นมานั่งเว้าอยู่ผู้เดียวตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะกรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะพี่น้องค่ะวิไลกับพามาเบิ่งมาชมได้แค่นี้ล่ะเพราะว่ารอบๆนี้วิไลก็เดินบ่ฮู้จะเดินไปไสล่ะค่ะเดิน <laughs> เดินจนเมื่อยแล้ววิไลก็เลยตัดสินใจนั่งตรงนี้ล่ะคุยตรงนี้ไผสิเบิ่งไผสิว่าจังใดก็ตามแต่เขาสิว่านะคะพี่น้องค่ะคนไทยทำอะไรไม่น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ไปปนไปจีผู้ใดเนาะภาษาเฮานางเว้าผู้เดียวบ้าๆบอๆเรื่องของเรื่องป้าก็ช่างฉันไม่เป็นไรเนาะค่ะเอาพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไลจะพาย่างรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะสั้น ยุงก็ข่อยอีหลีเนาะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้จะสิวางใด พี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่มากก็มาถึงกรุงโรมประเทศอิตาลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่หังว่า ฝรั่งย่างสากหัวไปสากหัวมาอยู่ตบหัวฝรั่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่จริง อยากซื้อตั๋วเข้าไปข้างในพี่น้องค่ะแต่ว่า ซื้อบ่ได้บาดนี้ด้วยการเดินทางเนาะ วิไลกับพ่อใหญ่เดินทางวิไลกับพ่อใหญ่เดินทางมากับประมาณ ตั้งแต่วันที่5เนาะพี่น้องค่ะการเดินทางก็สิมีฝนตกแน่ มีฝนตกแน่มีแดดมีลมแน่แต่ว่าพอมาถึงประเทศอิตาลีพี่น้องค่ะพอมาถึงประเทศอิตาลีแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะแต่ขอบอกนะคะ รู้สึกว่ามัน อีตาเวนมันสิอยู่ต่ำเนาะค่ะอยู่อิตาลีอิตาเวนสิอยู่ต่ำอากาศหนาวค่ะพี่น้องค่ะแต่หากว่า อากาศเย็นอยู่แต่กะ ย่ำอยู่แดดมันก็อุ่นมาค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าย่ำอยู่ข้างนอกย่ำอยู่ ข้างในมันก็เย็นเพราะว่าอากาศมันแบบว่า ทับไปซับมาเนาะ มาฮอดอิตาลีเนาะมาฮอดอิตาลีวิไลกะ กับพ่อใหญ่กับไปจอดที่แคมปิ้งเนาะค่ะเนาะไปแคมปิ้งเป็นแคมปิ้งเป็นรถแคมปิ้งเสียค่าจอดประมาณ25 ยูโรต่อ1คืนเนาะพี่น้องค่ะ25 ยูโรต่อ1คืนบาทนี้มีเวลาสิอยู่2คืนอยู่ที่กรุงโรมที่นี่อีกแค่2มื้อแล้วก็สิไปทางเหนือของประเทศอิตาลีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะวิไลนางเว้าจ่อยๆฝรั่งเดียวเบิ่งวิไลก็หัวเราะซ้ำมันเถอะเนาะคนไทยทำอะไรไม่แคร์ใครนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ได้สิว่าข่อยบ้าก็ซ้ำข่อยมีความสุขกับข่อยที่เว้าเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เราบ่สามารถสิพาเขาไปข้างในได้อีก3วันวิไลกับพ่อใหญ่สิกลับมาที่กรุงโรมอีกนะคะพี่น้องคะอีก3วันวิไลสิกลับเข้ามาที่นี่อีกเพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึง3มื้อมันสิมีฝนเนาะค่ะหลังจากนั้นอากาศสิดีเนาะค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นอากาศสิดีบ่มีฝนแดดดีแดดดีแดดดีตลอดแล้วก็วิไลกับพ่อใหญ่ก็สิกลับขึ้นมาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> สวัสดี พ่อคนไทยค่ะพ่อคนไทยบ้านเดียวกันพี่น้องค่ะน้องเราอยู่ภูเก็ต
ค่ะ
เรามาเที่ยวหาแฟนค่ะ มาแฟนเพิ่นที่แรกข่อยก็บ่กล้าเว้ากล้ายิ้มดอกพี่น้องค่ะแต่ <laughs> แฟนเพิ่นหัวเราะใส่ข่อยข่อยเลยยิ้มใส่หัวเราะใส่ข่อยนั่งบ้าอยู่ผู้เดียว
แกรักคนไทยค่ะแกรักคนไทย <laughs>
<laughs> ดีใจที่ได้พ้อกันแล้วก็ได้ทักทายส่วนมากคนไทยนำกันสิเนาะ
ค่ะ คนเยอะนะ
หน้ายกหน้ายักเนาะเพิ่นบ่แม่นแต่ข่อยว่าเด้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ว่าคือกัน
ใช่ค่ะใช่ อืมไม่หรอกบางคนเขาคิดว่าเออเขาเป็นมาดามแล้วเขาก็ไม่ค่อยทักหรอกใช่
อืม โอ้เยี่ยมาดามบ่แม่นมาดามอันนี้หมาดาม
อืมใช่เหมือนแฟนหนูอะแกเป็นถึงนักบินนะแกทำงานแกเป็นนักบินแล้วแกติดดินอะแกไม่ได้แบบเออโอ้อวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ เออ ติ จ้ะ อือฮึอืม
แกชอบนั่งกับพื้นเหมือนพวกเรานี่แหละ
<chuckles>
อืม
พี่เบกวิดีโอไว้ถ้าไปถ่ายรูป
Okay, everybody? Vabbè, everybody, dai.
บาย
I can.
มีตัวมักคำวินเถอะ
Yes, yeah, wait, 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 your husband.
นะ
อ้าย โอเค ciao ค่ะพี่น้องคะคนก็เริ่มเดินออกมาเนาะค่ะพอได้เวลาแล้วว่าเขาเจ้าปิดเนาะค่ะถึงเวลาที่วิไลบอกแล้วค่ะเพราะว่านี่ก็วิไลกับพ่อใหญ่ก็ได้เวลาจะเปลี่ยนไปสถานที่อื่นเนาะค่ะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขกับการท่องเที่ยวไปกับวิไลเนาะค่ะเนาะเรื่องอะไรหรือว่าเรื่องตำนานอะไรยังไงพี่น้องไปเบิ่งใน Google เอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่สามารถที่จะอธิบายหยังได้หลายกว่านี้เพราะว่าวิไลไม่ใช่เป็น <laughs> นักท่องเที่ยวระดับมือพระกาศนะคะพี่น้องคะผ่านมาก็อยากถ่ายคลิปสวยๆรูปสวยๆและสถานที่สวยๆสู่พ่อแม่พี่น้องปองปายเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะเอาค่ะพี่น้องคะไปสถานที่ต่อไปเนาะพี่น้องจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
ค่ะนี่อีกจุดหนึ่งแห่งหนึ่งเนาะค่ะพี่ น้องคะ
With you, I don't ever feel calm.
ชื่ออีหยังวิไลก็บอกบ่ได้อีกแล้วค่ะพี่ น้องเดี๋ยววิไล
I could feel the sweat inside my palm.
จะเขียนให้เนาะค่ะยามวิไลเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
อะฮะ นี่ค่ะ เป็นอีกสถานที่
You don't ever wanna give me wings.
หนึ่งเนาะค่ะ
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of
ก็เป็นอีกที่ สถานที่หนึ่งเนาะนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง
pierce my heart straight through.
แต่ว่า
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
ได้สอบถาม แล้ว ทุกวันจันทร์ว่าซั่นว่า
Oh,
ทุกวันจันทร์
everything is like a test, better not text or I'll come
ทุก อาทิตย์ของวันจันทร์เขาจะปิดค่ะเขาบ่ให้เข้าไปวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเจ้าคือบ่เช็คในอินเทอร์เน็ตให้ดีก่อนเจ้าคือบ่เช็คอินเทอร์เน็ตให้ดีก่อนว่าเขาเปิดหรือบ่เปิด Jeden Montag ว่าซั่นว่าทุกวันจันทร์ค่ะพี่น้องคะเขาจะปิดพ่อใหญ่ไปถาม <gasps> เข้าไปไม่ได้ มองนึงกับเขาบ่ได้เพราะว่าติดสันตะปาปามาหมองนี่กับเขาบ่ได้พี่น้องคะเขาปิดค่ะก็แค่ดูภายนอกนะคะแล้วก็ชมรูปภาพไปแล้วแค่เบิ่งสถานที่ข้างนอกเนาะพี่น้องคะวิไลก็พามาชมอีกสถานที่หนึ่งหนึ่งสถานที่
Think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
นี่ก็เป็นอีกสถาน ที่หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้เขาเอิ้นหยังบุเนาะ
When I'm alone with you, I never feel lucid.
คือเก่าเดาเดิมล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยว
I wish I wasn't struck by Cupid.
วิไลจะเขียนให้ดูนะคะเนาะพี่น้องค่ะตอน
I wish when I first saw you, I knew this.
วิไลถ่ายอยู่นี่กับวิไลก็บ่ฮู้ว่า สถานที่มันชื่อหยังเนาะค่ะ
When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
เดี๋ยววิไลจะเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามัน ชื่ออิหยัง เพราะว่าตอนที่
Silhouettes of you are like a taunt.
เบิ่งใน แมปพ่อใหญ่ก็สิบอกว่า
Never really know just what you want.
อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้อยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ
With you I don't ever feel calm.
แต่ว่า ก็จำชื่อบ่ ได้คือเก่าล่ะ
I could feel the sweat inside my palm.
จักมันชื่ออิหยังเนาะค่ะอีกจุด หนึ่งที่
Play with me like cats and a string.
กรุงโรมประเทศอิตาลีเนาะค่ะ
You don't understand the pain it
<laughs> เห็นบ่คะพี่น้องคะเห็นของดีของมักบ่คะมาไกลข้ามน้ำข้ามทะเลกะอันเป็นพวงๆล่ะค่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาตลกขบขันไปจักหน่อยนะคะ อันอยู่เทิงตาปลาหมึกล่ะค่ะพี่น้อง มาข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็สิ่งเดียวสิ่งนี้นะคะพี่น้องคะสิ่งนี้สิ่งเดียวที่มาหานะคะ เพราะความรักจึงได้มาหาโอ้ยเว้าไปเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ก็อีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นหมองเดียวก็ตรงนั้นค่ะพี่น้องคะเดี๋ยววิไลเดินให้ดูนะคะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะได้อีกด้านหนึ่งนะคะ หนึ่งด้านด้านหลังก็จะเป็น นี่เขาจัดเป็นนะ ตลาดนัดนะคะ แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งสำหรับประเทศอิตาลีที่กรุงโรมนะคะพี่น้องค่ะ Vorher hast du ja. ประเทศอิตาลีก็สิเป็นแบบนี้เนาะคะคือนำข้างถนนนำริมฟุตบาทก็สิเป็นร้านค้าเอ๊ยร้านอาหารซะหลายกว่าเนาะค่ะพี่น้องคะตามซอกตามซอยตามนั้นน้อยๆที่วิไลปั่นจักรยานมาก็ เนาะก็โรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งของบ้านเมืองเพิ่นเอ้ามาเข้าคู่กันแล้วค่ะคุณนกขา <laughs> นั่นล่ะค่ะเห็นตามฟุตบาทก็คือเป็นสิส่วนมากจะเป็นแต่ ตามสถานที่ตามแลนด์มาร์กของเขาเจ้าก็สิมีจังค่ะร้านอาหารจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> Hi <laughs> Welcome to Thailand <laughs> หลังจากสามหนุ่ม say hello say hi แล้วเนาะพี่น้องก็ได้เว้าก็ได้คุยกันเนาะเขาก็ถามวิไลว่าเธอมาจากประเทศใดวิไลก็ตอบไปว่ามาจากประเทศไทยเขาก็เลยว่าอันฉันฝันคือกันแล้วฉันคิดคือกันว่าถ้าฉันโตขึ้นแล้วฉันเรียนจบแล้วฉันได้เฮ็ดงานเฮ็ดการฉันอยากกลับไป holiday เมืองไทยคือกันว่าซั่นว่าเขาก็ถามว่าสวัสดีภาษาไทยเว้าว่าจั่งใดขอบคุณค่ะภาษาไทยเว้าว่าจั่งใดก็คุยกันบัดนี้พ่อใหญ่เดินเข้ามาพ่อใหญ่เห็นเด็กน้อยผู้นี้คุยกับวิไลพ่อใหญ่ก็คุยกับเขาคักเลยค่ะโอ๊ยโชว์โอ้อวดเลยค่ะว่าเมืองไทยเราสวยจั่งซั้นสวยจั่งซี้เขาก็เลยบอกว่าผมรู้ผมก็หวังว่ายามผมโตขึ้นผมสิไป holiday เมืองไทยคือกันพี่น้องคะเมืองไทยของเราเมืองสยามของเราเมืองยิ้มของเราเนาะพี่น้องคะคนทั่วโลกก็อยากที่จะมาคนทั่วโลกก็อยากที่จะมาเที่ยวเนาะค่ะเพราะบ้านเราคือสยามเมืองยิ้มเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้วิไลก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็ยังอยู่ที่ โรมคือเก่าเนาะพี่น้องค่ะการเที่ยวโรมของวันนี้ยังไม่จบนะคะของคลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะเนาะยังมีอีกสถานที่ที่ต่อไปที่วิไลกับพ่อใหญ่กำลังจะปั่นจักรยานไปกันต่อนะคะพี่น้องค่ะไว้พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะนะรักนะจุ๊บๆ